สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะขอเชิญชวนทุกท่านรับชมคลิปรณรงค์ที่มุ่งหวังจะส่งเสริมสันติภาพให้กับโลกของเรานะครับ
ในโลกของเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรง เราเชื่อว่าสันติภาพเป็นสิ่งทุกคนที่ปรารถนานะครับ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นได้ครับ
คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นเพียงเล็กๆครับ แต่เราหวังว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสันติภาพครับ และร่วมกันสร้างสังคมที่สงบสุขและปราศจากความรุนแรงครับ
ครับ ขอให้ทุกท่านรับชมคลิปด้วยใจที่เปิดกว้างนะครับ และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สันติภาพให้กับโลกของเรานะครับ
เนื้อหาคลิปนี้มีความรุนแรง ในวิดีโอ และนี่คือไอ้โต๊ด ชอบทำคอนเทนต์ที่รุนแรงเอาใจเด็กๆ
พ่อง
พ่อง
พ่อง พ่องตาย พ่องตาย
ต้องแบบนี้สิน้อง หวัสดีไอ้น้อง วันนี้พี่จะมาสอนวิธีเว้ย จัดการกับพวกที่ชอบแย่งที่ของเรา บางครั้งมันต้องใช้ความรุนแรง มันถึงจะไม่กล้ากับเรา มึงเห็นนี่ไหม ฝ่ามือ เปรียบไอ้เป็ดเนี่ย เป็นคนที่ชอบแย่งที่ของเรา นี่อ่ะ เอ้ย ง่ายๆเว้ยแค่เนี้ยเราก็ได้ที่ของเราคืนแล้วเว้ย จัดไปไอ้น้อง เอ๊ะ ไม่อยู่ทางนี้ว่ะ เจอแล้วสัตว์ ยิงไส้แตกแน่เฮ้ยตายไปดิโง่ควาย สัตว์เอ้ย โง่ไอ้สัตว์แม่งมันยิงไส้แตกเลยเฮีย
และสองคนนี้ คือพวกชอบความรุนแรง และได้สนับสนุนไอ้โต๊ด
เฮียเอ้ย
ชอบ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 
ชอบชอบว่ะ
ยิงขู่แม่งเลยกูยิงไส้แตกเลยเฮีย
แม่งเล่นดีว่ะไอ้โต๊ด
เหี้ยไอ้เหี้ยเล่นโคตรดีอะไอ้สัสดูมึงดูช็อตนี้มึงดูช็อตนี้
ทางนี้ว่ะ เจอแล้วสัตว์
แม่งโด
นี่ไง
ไส้แตกแน่เฮีย
โดเดทโดเดทให้โต๊ดหน่อย
นี่ไงเฮ้ย donate เลย donate เลยเหี้ย
ตายไปดิโง่ควาย
donate เลยนี่ donate เลยพันหนึ่งไอ้สัสโอนเลยโอนเลย
สัตว์เอ้ย โง่ไอ้สัตว์แม่งมันยิงไส้แตกเลย
ใส่เลย
มาดิสัตว์มาดิมาดิมาดิ มาดิเฮียมาดิมาดิเอ้ยยกโลกป่ะยกโลกป่ะยกโลกป่ะไอ้เฮีย
โดเนทหน้ามึงไงสัตว์โดเนทหน้ามึงไงสัตว์
กูสับค้างได้เฮียแม่เอ้ย หัวควายส้มตีนมาไอ้เฮีย โอ้ยเฮีย เฮียเฮียโคตรมาก
หยุดกันได้หรือยังครับ กับการสนับสนุนความรุนแรงและทำคอนเทนต์ความรุนแรง
อะไรวะ
และนี่คือ
เกมมันยาอ่อนวะ
ผลลัพธ์ที่ตามมา ในการทำคอนเทนต์ที่รุนแรง
เกมเด็กน้อยเล่นวะ นี่
นั่น ว่าแล้วไงเด็กมันจะเอาไปทำตาม
ตายอีกแล้ว ยิงก็ไม่เข้านั่น เกมมันยาอ่อน ไฟดินน้ำมัน เออ
หยุดมันเถอะครับ เพื่อสังคมของเรา จะน่าอยู่ยิ่งขึ้น
ทำไปแล้ว